Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทอดปลากระตัก ทอดยังไงให้กรอบนาน ส่วนประกอบก็มีปลากระตัก อันนี้เราซื้อจากตลาด เราก็นำมาล้างน้ำสักสองน้ำให้ล้างล้างฝุ่นผงออกนะคะ แล้วก็มีน้ำมันพืช อันนี้เราก็กะให้พอดีกับปลาที่เราจะทอด แล้วมีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะคะ พอกระทะร้อนแล้วเราก็เติมน้ำมันลงไปในกระทะ แล้วเราก็ใส่ปลาลงทอด อันนี้เราจะคั่วไฟไฟกลางนะคะ กลางค่อนข้างอ่อน เราก็คั่วอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งปลาสุกเหลือง เราก็หมั่นคนเป็นระยะระยะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราคั่วสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าตอนปลาเขาสุกแล้ว ตอนนี้ปลาปลาของเราก็สุกเหลืองใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้น ก่อนค่ะ นี้ปลาก็สุกแล้วนะคะ เหลืองแล้วใช้ได้แล้ว เราก็จะตักใส่จานพักไว้ก่อน หลังจากตักปลาขึ้นแล้วนะคะ เราก็เทน้ำมันออก แล้วก็ ซับน้ำมันที่กระทะออกให้หมด จากนั้นเราก็นำปลาที่ทอด ลงกระทะอีกครั้งหนึ่ง เราก็ โรยน้ำตาลทรายนิดหน่อย ปลาเราก็จะกรอบนะคะ นะคะ แล้วก็คั่ว คั่วไฟกลาง ให้น้ำตาลเขาละลาย เนี่ยค่ะ จะได้ยินไหมคะว่าเสียงปลาเขากรอบ อันนี้ปลาก็จะกรอบแล้วก็เก็บได้นาน ทั้งวันเก็บค้างไว้ก็ยังกรอบอยู่ เนี่ยค่ะ พอเราได้ละลายหมดแล้วเราก็ใช้ได้แล้ว ก็ตักขึ้น เนี่ยค่ะ กรอบเลยค่ะ ตอนนี้ปลาเราก็ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วแล้วนะคะ ดูน่าทานมากเลยค่ะ ปลากรอบ หอมอร่อย เมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะคะ